สวัสดีครับวันนี้พามาดูแปลงหญ้า3 อาทิตย์นะครับ อันนี้ครบ3 อาทิตย์แล้วครับเดี๋ยวจะย้ายวัวลงมากินแปลงนี้แล้วครับ ยาวมากนะครับอันนี้ประมาณ 40-50 เซนได้ แปลงนี้ก็เหมือนกันที่เหมือนกับแปลงที่ผ่านมาก็คือ ย้ายวัวออกแล้วก็เติมน้ำเต็มแปลงครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยเคมีก็ได้ของผมใช้ปุ๋ย ยูเรียนะครับ 4600 ก็ ประมาณสักถังกว่าๆเนี่ยครับในที่2 ไร่ ก็หว่านให้ทั่วแปลงนะครับแล้วก็ รออย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรครับโชคดีหน่อยอันนี้เจอฝน วันนั้นฝนตกหนักนะครับน้ำ เยอะมาก ก็เลยยังปล่อยวัวลงเหยียบยังไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียหญ้าเปล่าๆรอให้ดินมันแข็งกว่านี้หน่อยครับ ถ้าดินมันยังนิ่มๆอยู่มันจะ ทำให้วัวมันมาเหยียบหญ้าจมหมดแล้วมันก็จะไม่ได้กินนะครับ ถามว่าหญ้ามันตายไหมมันไม่ตายนะครับ ต่อให้วัวมาเหยียบยังไงมันก็ไม่ตายแต่ว่ามัน เสียดายหญ้านะครับก็เดี๋ยวรอให้มัน ลำต้นมันแข็งๆกว่านี้สักหน่อยก็ได้หรือว่ารอให้ดินมันแข็งกว่านี้สักหน่อยมันจะได้มาเดินเหยียบแล้วมันไม่จมดินนะครับ ตรงที่มันเหยียบแล้วมันไม่จมดินเนี่ยเดี๋ยวมันเดินวนไปวนมาเดี๋ยวมันก็กลับมากินเหมือนเดิม ปกติผมให้กินจนเหลือแต่ดินเลยนะไม่เหลืออะไรเลยนะแบบ จมแบบกินจนชิดพื้นเลยครับ เนี่ยกินจนเหลือแต่ตอสั้นๆประมาณสัก5 เซนอะไรครับแล้วก็ ค่อยย้ายวัวไปอีกแปลง ก็ปีนี้เลี้ยงวัวง่ายๆเพราะว่าราคาวัวมันก็ไม่ดีด้วยนะครับก็ไม่ได้แบบ ซีเรียสว่าต้องมาตัดหญ้าหรือว่าต้องหาอาหารมาเสริมอะไรให้มันตอนนี้ผม ก็เหมือน พี่น้องเกษตรกรคนอื่นๆนะครับก็คือไม่ได้จริงจังกับการเลี้ยงวัวมากขนาดนั้นแล้วก็ ปล่อยให้มันกินไปตัวไหนเป็นสัตว์ก็ผสมไปถ้าติดได้ลูกได้หลานอะไรออกมาก็ ค่อยว่ากันถ้าจะขายจะอะไรแต่ราคาก็อย่างที่เห็นนะครับตอนนี้ มีแต่ นโยบายส่งเสริมการเลี้ยงนะครับแต่ว่าตลาดรองรับก็อย่างที่เรารู้กันนะว่ามัน ยังไม่ได้ดีขนาดนั้น ก็ ไม่รู้นะ ถ้าใครมีวิธีการหรือว่าแนวทางที่จะมาแชร์เรื่องการเลี้ยงวัวทำยังไงให้มันประหยัดต้นทุนแล้วก็เพิ่มกำไรได้ก็คอมเมนต์แนะนำได้เลยนะครับด้านล่าง โอเคครับผมวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีเนาะสวัสดีครับ